พอแล้วครับลุงสอนคนนอนนาพอแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับ มื้อนี้พ้อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าครับ ครับผมสวัสดีครับอ้าย
ครับ สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้พาเบิ่งหยังน้อครับอ้าย
พาเบิ่งกกหมากจองครับ สำรองนะครับ
โอ้ต้นกกบักจอง
แม่นครับ นี่
ใสๆครับเบิ่งนำแหน่ครับอ้ายเป็นต้นแนวใดน้อครับ
นี่ครับ นี่นะครับ ปกติแล้วมันปลูกในอันพื้นที่บ้านเรามันจะปลูกยากนะครับ เพราะว่าไปศึกษาดูงานเนี่ยเขาเจ้าพี่น้องว่าโอ้ขนาดบ้านข้อยแฮ่งอยู่ใกล้ภูก็ยังบ่สามารถสิปลูก
อืม โอ
ปลูกได้เลาว่า
้ ครับ
บ่บ่บ่งามเลาว่า
ครับ เป็นต้นไม้แปลกเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นต้นไม้แปลกที่มาปลูกในพื้นที่
อ่า อืม
ในนาในเราได้เนาะ
ครับครับ
ครับ
อ่าเพิ่นใช้ประโยชน์แนวใดเนาะครับอ้ายอ่าไม้อั่นไม้จองไม้จองนี่
กก หมากจองปกติแล้วเขาก็จะเอาหมากเพิ่นนะครับ
อืม
หมากเพิ่นเป็นหน่วยกลมๆนะครับไว้ไปแช่น้ำเนาะเขาก็จะพุขึ้นไปเฮ็ดพวกบุ้นพวกอาหารต่างๆได้นะครับ
ครับ
เป็นยาเย็นตามผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าครับ
เป็นยาเย็น
แต่นี่ก็หลายปีแล้วแต่ว่าแต่สามปีสี่ปีก็คือสิว่าเป็นหมากดอก
อุ้ยสามสี่ปียังบ่ทันเป็นหมาก
ครับ ครับก็เพิ่นละ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายซูมให้เบิ่ง
เดี๋ยวเป็นหมากพุ่นละจั่งสิ <laughs> ครับพอเป็นไม้ป่าผมก็บ่รู้ว่าจักปีจั่งสิเป็นหมากคือกันครับ
<laughs> ต้น ครับ อันในเมืองไทยนี่คิดว่าจะมีมีอยู่ภาคไหนครับอ้ายไม้ชนิดนี้ครับ
ฮ้วยตัวนี้ก็มีแต่ทางนาจะรวยซั่นเด้อครับว่าภูจองนะครับ
โอ้น่าจะรวยภูจอง
ทางอื่นคือจั่งบ่ได้ยินบ่ได้ยินว่ามีนี่ก็ไปซื้อในมาแต่พู้นน่ะครับ
อืม
ครับ
โอ้สูงครับพี่น้อง ประมาณจักเมตรครับอ้ายจนฮอดยอดนี่
ครับฮอดยอดก็ประมาณห้าเมตรนะครับ
ประมาณห้าเมตรเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันเป็นหน่วยตอนนี้
ไม้ ครับ สี่ปีห้าปีสี่ปีแล้วครับ
ครับ ลำต้นเพิ่นก็จะออกใหญ่เติบอยู่
ครับ
ใหญ่ส่ำอ่าประมาณส่ำแข้งนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับมีนำกันอยู่นี่อยู่สามต้น เขาซื้อซื้อในมากาบ่ครับอ้ายหรือว่าเอาเอามาเป็นต้นเลยครับ
ครับเอาเอาในครับซื้อในเพิ่นมาแต่ช่องตะอูครับ
อืม
ซื้อเมล็ดเพิ่นนั่นล่ะ
ซื้อเมล็ด
ก็ได้มาเพาะเบิ่งเออเพิ่นเกิดอยู่ตั่วก็ได้มามาลองเบิ่ง
ครับ
บาดมันก็ลองเบิ่งสามต้นโอ้มันก็ใหญ่อยู่พอได้เบิ่งครับพู้นล่ะเพิ่นได้ผลผลิตพู้นล่ะจั่งสิขยายอีกครับ
ครับ อืม ครับ หายากเด้เนาะ
แม่นครับ
ผมก็คิดว่าตามแต่ผมไปผมมานี่บ่เห็นเลยครับ
ครับ
อ่าไม้จองว่าซั่นอ่าพี่น้องเคยเห็นบ่ครับทั้งอันบ้านพี่น้อง อ่าผู้ใดอันจักว่ามันมีทางไหนแหน่ก็ช่วยเม้นมาแหน่เด้อครับ พี่น้องเด้ออ่าผมก็เพิ่งมาเห็นอยู่นี่ครับ เคยได้ยินแต่ชื่ออ่าส่วนมากจะอยู่ทางนาจะรวยแม่นบ่ครับมี
แม่นแม่นครับทางภูจองเพิ่นพู้นนะครับ
โอ้ภูจองเนาะครับเนาะ
ครับเป็นเป็นภูเลยนะครับตอนนั้น
ครับ ใบเพิ่นนี่ออกเป็นแนวใดเนาะครับนี่ ลักษณะใบนี่คล้ายๆใบหยังน้อ
ใบเพิ่นเป็นสามแฉกบักใหญ่ครับ
เป็นใบบักใหญ่
ครับ เป็นใบแปลกแปลกแปลกกว่าหมู่แปลกกว่ากก
เป็นใบแปลกๆเด้อครับ พี่น้องเป็นใบออกเป็น
ครับ
มีจักแสกเนาะครับนี่หนึ่งสองสามสี่
แปลกกว่าต้นไม้ทุกชนิดครับ
สี่แสกห้าแสก ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับพี่น้องจั่งซี้ล่ะครับ ลักษณะใบเพิ่น โอ้
ก็บ่แน่อาจห้าปีอาจเพิ่นอาจอาจจะออกดอกอยู่บ่จักครับ
ครับ
<chuckles>
เอาซ่อมเบิ่งครับอ้ายว่าเพิ่นสิออกดอกบ่
ครับ เพราะไม้ไม้แคนเริ่มออกดอกแล้วไม้แคนปลูกพร้อมกันกับเพิ่น <chuckles>
ครับ อืมเปรียบเทียบทางพี้เป็นไม้แคนครับพี่น้อง
ครับ
แต่เพิ่นนี่เป็นไม้จองว่าซั่น
ครับ
อันรสชาติเพิ่นเป็นจั่งใดครับอ้าย เคยเอามาประกอบอาหารอยู่บ่ครับ
ประกอบอาหารแล้วแต่เราสิปรุงรสครับ จะเฮ็ดเป็นของหวานก็ได้ เป็นของคาวก็ได้ เป็น
โอ
ใส่ป่นก็ได้ครับ
้ ครับ
เฮ็ดได้หลายอย่างครับ
ใส่ป่นปลา
แม่น ป่นปลา
ป่นกบป่นปลา
ครับ
นี่คือ
เอาไป
อ่า เฮ็ดเป็นอาหารคาว
ครับ อาหารคาว เป็นของหวานก็ได้ เป็นพวกวุ้น พวกหลายหลายอย่างล่ะครับ ที่เขาเฮ็ด เฮ็ดขายนะครับ
อืม พี่น้องบางคนอาจจะเคยได้กินอยู่แต่บ่รู้ว่าส่วนผสมเพิ่นอาจจะใส่
ครับ <chuckles>
อ่า จากหมากจองครับพี่น้อง
แม่นครับ
ไปเฮ็ด
เป็นเฮ็ดได้หลายอย่างครับ เป็นยาเย็นก็แม่นครับโบราณ
ครับ เป็นยาเย็น
ครับ
อืม สรรพคุณหลายอย่างครับพี่น้องเป็นทั้งอาหาร
เป็นยาเย็นเป็นยาท้อง
เป็นทั้งยา
คันทาง ทาง อั่น เฒ่าโบราณเพิ่นบอกนะครับ
ครับ อันหน่วยเพิ่นนี่ลักษณะจั่งใดครับอ้าย
หน่วยกลมกลมน้อยน้อยครับ
หน่วยกลมกลมน้อยน้อย
กลมน้อยน้อย บาดเราเอาไปแช่น้ำเพิ่นจะ จะพุตัวออก ฟองตัวออกนะครับ
โอ้
เป็นขาวขาวบาดนี้ครับ
เป็นขาวขาว
แม่น หน่วยประมาณส่ำ อ่า ใหญ่เม็ดส่ำกับเม็ด เม็ด เอ่อ เม็ดนมฮอนนี่ล่ะครับ บ่ ก็บ่ถึงปานนั้นดอก
อืม
บาดแช่น้ำแล้วเพิ่นบักใหญ่ครับ เม็ดเดียวน่ะเกือบได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งพู้นครับเพิ่น
ครับ ป๊าดโธ่ครับพี่น้องเม็ดเดียวส่ำ
เพิ่นพุขึ้นนะครับ
ส่ำฮอนนี่บ่ครับ
<chuckles> แม่น
ประมาณ ประมาณส่ำฮอน
ครับบ่ถึงฮอนปานใดดอกครับ
บ่ถึงฮอน
ครับ ประมาณบ่ น้อยกว่าฮอนอยู่หลายเติบคืรับ
อ ม อันเพิ่น เพิ่นสิมีเปลือกหุ้มอยู่บ่ครับ
แม่น มีเปลือกบางบางครับ
มีเปลือกบางบาง เราต้องแกะเปลือกออกก่อนบ่ครับ
บ่ครับ แช่ทั้งเปลือก เปลือกเพิ่นบางบาง เปลือกเพิ่นก็จะเป็นยาครับ
โอ้ เปลือกก็จะเป็นยา
แม่นเปลือกเพิ่นก็สิสีคล้ำคล้ำแนวนี้ล่ะ
โอ้สีคล้ำคล้ำคือแบบคือ อั่นลำต้นเพิ่นจั่งซี้
แม่น แม่น สีลำต้นหน่อยหนึ่ง
ครับ
ก็นี่ก็เป็นไม้เปลือกบางเลยครับ เปลือกเพิ่นนิดเดียวครับมีแต่แกน
อ๋อ
เปลือกเพิ่นบางบาง
ครับครับ
เปลือกบ่หนา อ่า ก็ไปแช่น้ำแล้วเพิ่นก็จะพุตัวออก
ครับ
คันสิแม่นกินประมาณสามสี่คนนี่ก็คือบ่เกิน บ่เกินสองสามเม็ดนะครับ
โอ้ สองสามเม็ดนี่
ครับ ได้ถ้วยบักใหญ่เลยเฮ็ดเป็นป่นปลาได้นะครับ
ครับ นับคนใส่เลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อั่น สองคนก็สิใส่สองเม็ดก็จะพอ
แม่นครับ
ครับ อ่า แช่นานบ่ครับ
ก็บ่นานครับ ผู้แช่นี่ประมาณบ่เกินสองสามนาทีครับ เพิ่นก็จะไข่ขึ้น
อุ๊ย บ่นานตั่วครับ
จาก
ผมก็นึกว่าแม่นแช่เป็น สองสามชั่วโมงจั่งจะได้กิน
ครับ
ฮ้วย
เม็ดน้อยน้อยเพิ่นสามารถพุตัวขึ้นได้
โอ้
เป็นถ้วยใหญ่เติบพู้นนะครับ
ครับ
ถ้าเราใส่น้ำหลายมันก็ไข่ขึ้นเต็มน้ำเลย
อืม
กับ กับ กับระดับน้ำเราเลยนะครับ
ครับ เอาเวลาเพิ่นไข่มาแนวนี้ ว่า เวลาเอาไปประกอบอาหารเราเฮ็ดจั่งใดครับ
เราก็ ลางคนเขาก็กรองเอาครับ เอาในเพิ่นออก เพิ่นก็จะมีในอยู่ทางกลางครับ
โอ้เอาใน อืม
พอตัวเนื้อเพิ่นก็จะพุออกนะครับเป็นสีขาว
ครับ
ก็เอาไปประกอบอาหารได้ครับ
อืม สามารถเอาไปใส่กับพวกป่นปลา ป่นกบ
แม่นครับ
ครับ
คันผู้อันนั้นเขาก็จะไปเฮ็ดวุ้น เฮ็ดเป็นของหวานนะครับทั้งเป็นทั้งปลาทั้งของหวานครับ
เอาเฮ็ดวุ้นครับเฮ็ดขนมหวาน
เป็นขนมหวาน
โอ้เป็นผลไม้แปลกเด้อครับพี่น้อง
เฮ็ด เป็นเป็นผลไม้ป่าที่เฮ็ดได้หลายชนิดครับ
ครับ
แต่นี่ผมก็รอเบิ่งแต่เพิ่นจะออกหมากออกผลนั่นล่ะครับ <chuckles>
อืม เป็นไม้ที่น่าปลูกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ อันหน่วยเพิ่นเป็นจั่งใดครับอ้าย อั่น เพิ่นจะเป็นพวงเป็นพั้วบ่รึจั่งใด
แม่นครับ เพิ่นจะเป็นพวกคล้ายๆหมากไฟเฮานี่นะครับ
โอ้ คล้ายๆหมากไฟ
ครับ ผมก็เห็นอยู่ไปพุ่นน่ะไปภูจอง เพิ่นก็เป็นพวกเขาจะมาเขาก็จะปิดเอาหน่วยที่แก่นะครับ
อ๋อ ครับ เอาหน่วยแก่
แต่ต้นนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงริบเมฆเลยครับ
อืม
<laughs>
โอ้สิแม่นอยู่ดอกครับพี่น้อง
อยู่ภูจองก็สูงครับ
ครับ
สูงบักสูงพอหลายปีเนาะครับภูจอง
ครับ น่าจะมีอยู่หม้องเดียวแม่นบ่ครับ
แนมเบิ่ง ครับแถวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ภูจองหม้องเดียวครับ
ครับ
ส่วนมาก
จนได้ใส่ชื่อว่าภูจองเนาะครับเนาะ
แม่น
อยู่นาจะหรวยแม่นบ่ครับ
แม่นครับอยู่นาจิรวย
ต้นไม้ชนิดนี้
ครับ
อ่า อยู่ อยู่ ไอ้ บ้านใดตำบลใดนี่ พอ พอได้ข้อมูลบ่ครับอ้าย
โอ้แต่ผมก็เอิ้นผมก็หลงชื่อบ้านเขาเขาเอิ้นแต่ภูจองมันอยู่เขตบ้านหยังผมก็บ่รู้คือกัน
ครับ ครับ
แต่แถวนั้นเขาเอิ้นเข้าไปหั้นเข้าไปแม่นเอิ้นภูจองนะครับ
อืม แต่หลักๆนี่คือ อั่น อำเภอนาจะหรวยเนาะครับเนาะ
แม่นหลักๆก็คืออำเภอนาจิรวย
จะมีไม้ชนิดนี้ครับ
ครับมีมีหม้องเดียวครับแถวนั้นทั้งอุบลทั้งอุบลก็คือสิมีหม้องเดียวแถวสุรินทร์ก็บ่มีครับ
ครับบ่บ่ปรากฏแม่นบ่ครับ
สุรินทร์โขงเจียมบ่เห็นครับ
แล้วก็บ่ปรากฏแม่นบ่ครับ ทางนำตลาดไอ้ตะลีเรานี่ก็บ่เห็น
แม่น ครับบ่มีครับ
อ่าที่ว่ามีหมากจองหมากหยังมาขายบ่มีแม่นบ่ครับ
แม่นครับมันจะออกฤดูฤดูมีฤดูเดียวครับ
โอ้
จะเป็น
ฤดูเดียวช่วงไหนน้อครับ
ออกออกหน้าฝนครับช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝน
เพิ่นจะหน้าฝนเพิ่นจะออกดอกออกหยังนะครับบางปีก็บ่ออกคือกันครับ
อ๋อ บางปีก็บ่บ่ออกเลย
<laughs> แม่น บางปีก็บ่ได้กินครับเพิ่นก็จะบ่ออก
อ๋อ ครับ
คือเป็นไม้ที่ผลิตผลยากแหน่ครับคล้ายๆกันกับไม้ไม้ไต้เนาะครับ
ครับ อืม ครับโอ
ไม้ไต้ไม้
้
ไม้น้ำมันนั่นคือกัน
ครับเป็นไม้ไต้ไม้น้ำมันแบบอ่า
ครับ
ก็เป็นไม้หายากคือกัน
เป็น แม่นไม้หายากคือกันครับ
ครับ เอ้า เป็นไม้ชนิดหนึ่งครับที่น่าปลูก แล้วก็ยังสามารถมาประกอบอาหารได้ เป็นยาเย็นนำว่าติครับ
แม่นครับผู้เฒ่าเพิ่นจะไปเฮ็ดเป็นยาเย็น
อืม ยาเย็นนี่ก็น่าจะแก้พวกร้อนในบ่น้อครับ
แม่นแม่นครับแก้ร้อนในครับ
ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย
พวกร้อนในพวกอ่าฤดูช่วงนี้นะครับช่วงหน้าแล้งนี่จะเป็นครับคน
ครับ เป็นไม้แปลกๆเด้อครับเด้อ
เป็นเป็นยาท้องยาเย็นนะครับ
ครับ อ่า พี่น้องอยากเห็นเด้อครับเด้อ
แช่
บ่ต้องไปภูจอง อ่า มาตรงนี้พิกัดบ้านหยังน้อครับอ้าย
ครับ ครับมาสวนหมอลำทำเกษตรเห็นเลยครับ <laughs> เพราะพี่น้องมาถ่วงหลายหลายท่านนะครับ
สวนหมอลำทำเกษตรเนาะ อืม
<laughs> เพิ่นเพิ่นมาแต่ภูจองเพิ่นยังมาถ่วงเลยครับ
ครับ ปักหมุดมาเลยครับพี่น้อง สวนหมอลำทำเกษตรเนาะ
ไม้แปลกกว่าหมู่ครับ
อ่าของของพี่หยังครับ พี่ พี่อรุณีบ่
แม่นครับ
ครับ กับพี่หยังก่อครับ
วิเชียรครับ
พี่วิเชียรเนาะครับเนาะ อ่า นี่คือต้นไม้แปลกครับพี่น้อง เป็นไม้จองว่าซั่นครับ พี่น้องเอ้ย ผมก็เพิ่งจะเคยเห็น
สำรองครับ ภาษาไทยเพิ่น
ฮะ
ภาษาไทยเพิ่นก็สำรองครับ
อ๋อ ไม้สำรองบ่ครับ
<laughs> แม่น
อืม ไม้สำรอง แต่ภาษาอีสานก็คือไม้จอง
เออบ้านเฮาเอิ้น
ครับ หรือต้นหมากจองเนาะ
เอิ้นไม้จองครับเออแม่นครับ
ครับ เอามื้อนี้ขอบคุณอ้ายหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม
ที่พามาเบิ่งอ่าต้นไม้แปลกๆครับพี่น้อง
ครับ มีแปลกกว่าหมู่ล่ะครับ <chuckles>
ครับอ้ายเพิ่นก็พาเลาะมานำคูอ่าใน เป็นหยังครับว่านี่เป็นไรนาสวนผสมบ่หรือว่าแนวใดครับ
แม่นครับ
อืมเพิ่นก็พาเลาะมาเบิ่งอยู่ในนี่มีหลายๆอย่างครับพี่น้องมีบักเงาะบักเงาะนี่เพิ่นก็บอกว่าต้นนี้เนาะครับ
กด
พี่น้องเด้อออกอ่าให้ผลผลิตนี่ ปีหนึ่งสองเทื่อว่าซั่นแต่ว่าผมก็บ่มีความรู้เรื่องเงาะครับก็เลยบ่ฮู้ว่าอ่าสวนอื่นนี่เป็นคือกันบ่ครับ
ครับ ครับ
ว่าเงาะนี่ออก ให้ผลผลิตปีละสองเทื่อบ่ครับ เอามื้อนี้ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
เอาวันนี้ผมลุงสอนคนนอนนาขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ครับผม